โอเค สวัสดีครับทุกคน Nova Blast ตัวที่ สี่ ของ ASICS นะครับ ก็โอ้รีวิวมันเยอะมากว่าตกลงว่าจะนุ่มหรือจะแข็งหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยอยากจะแสดงความคิดเห็นบ้าง เพื่อนๆคิดว่า Nova Blast สี่ เนี่ยเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ เจ้าตัว Nova Blast สี่ เนี่ยมันเป็น Daily Trainer ใช่ไหมแล้วก็แน่นอนมันก็มีพี่ๆน้องๆมันคือรุ่น สาม รุ่น สอง รุ่น หนึ่ง นี่คืออ่ะ Nova Blast นะครับ รุ่นหนึ่งผมมีเป็นเวอร์ชันโตเกียวก็รุ่นหนึ่งเนี่ยออกมาโหดังเปรี้ยงปร้างเลยนะ เพราะว่ามีเซาะลอง เอ๊ะ นี่หนึ่งหรือสองวะ อ้าวไม่เออน่าจะหนึ่งโอเคอ่ะประมาณนี้นะครับ รุ่นหนึ่งออกมานี่คือดังมากในตอนนั้นนะ แล้วทุกคนก็โห Nova Blast วิ่งดีวิ่งดีสบายตัวนะครับแล้วมารุ่นสอง รุ่นสองก็จะเซาะตรงนี้เยอะขึ้นนะครับ รุ่นสอง Nova Blast รุ่นสองขายดีขายดี และหลังจากนั้นมันก็มารุ่นสามใช่ไหมรุ่นสามนี่ผมอ่า Nova Blast มันเปลี่ยนเป็น เอฟ เอฟ Blast โฟมโฟมเขาเปลี่ยนตอนรุ่นสามนี่แหละใช่ปะคือเปลี่ยนมาเป็นโฟมใหม่แล้วก็นี่คือพื้นก็เป็น metallic สวยดีสีขาวผมมีสีขาวสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็โอ้โหต้องบอกเลยว่า Nova Blast สองเนี่ยโดยว่าสองเนี่ยนะผมคิดว่ามันดังเปรี้ยงปร้างเลยในตอนนั้นออกมาแจ๋วมาก ทีนี้พอมาถึงรุ่นสี่ Nova Blast สี่เนี่ยก็สเปคคือ drop แปด ข้างหน้า สามสิบสี่ ข้างหลัง สี่สิบสอง ก็ drop แปด ถูกไหมโฟมเปลี่ยนนิดนึงเป็นชื่อ เอฟ เอฟ Blast Plus Eco คือถ้าพูดง่ายๆรักโลกมากขึ้น มีการเอารีไซเคิลมาทำมีแบบว่าลด carbon footprint เขาก็รักโลก เออ นี่ก็คือรุ่น สี่ ก็เปลี่ยนโฟมเปลี่ยนอะไรมา นิดนึงตอนท้ายๆใช่ไหมเออ แต่ก็สำหรับผมคล้ายๆเดิม อืมสองร้อยหกสิบ กรัมครับ น่าสนใจก็น้ำหนักเนี่ย คือด้วยรูปร่างหน้าตามันเราก็เออไม่ไม่หนักไม่เบา สองร้อยหกสิบ กรัมก็ถือว่าโอเคมาก ตอนนี้ราคามา ห้าพันสองร้อย ครับ จะขอเข้าไปสู่เรื่องที่ชอบเลยแล้วกันนะครับ เรื่องที่ชอบคือ upper จุด contact ต่างๆ แจ๋วมากกริปเลยนะครับ upper นี่เป็นอ่าเป็นหน้าผ้าเป็นผ้าครับ แล้วก็ คือผมรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นแต่ก็ฟิต คือมันเหมือนกับผ้าที่รัดๆหน่อย เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะให้ความสบายมากๆ ตามขอบตามอะไรเนี่ย แจ๋วมากไม่มีความรู้สึกระคายเคืองลองไปแล้วประมาณผมวิ่งแค่ห้าสิบโลนะอ่าลองไปประมาณห้าสิบเอง แต่ใส่ทำงานบ่อยมากช่วงนี้ครับ เพราะมันสีดำด้วย แล้วก็ตามขอบตามอะไรไม่มีการกัด การรองตรงข้อเท้าแถวส้นเท้าเนี่ยทำได้ดีนะฮะ สีสันก็แจ๋ว แล้วก็โดยเฉพาะลิ้น ชอบลิ้นมากๆ คือไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไป ตอนรุ่นสามอ่ะ เหมือนจะบางไปนิดนึง รู้สึกว่าบาง มันบางกว่าจริงๆ ตอนรุ่นสอง หนาไป พอมารุ่นนี้ผมชอบลิ้นมาก เพราะว่าทั้งลิ้นเนี่ยพอดีที่สุดเลยที่รุ่นที่สี่นี่แหละนะครับ สรุปสรุปหน้าพ่งหน้าผ้าเชือกเนี่ยแจ๋วมาก พอลองร้อยเชือกแบบล็อกข้อเนี่ยโอ้โหเชือกพอดีเป๊ะไม่สั้นไม่ยาวเกินไป สรุปส่วน upper เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องที่ดีก็คือใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยความรู้สึกแบบว่ากลางเท้าเนี่ยกำลังพอดี ไม่ไม่ไม่บีบไม่บีบ arch ไม่ดันตรงนี้ไม่มีนะครับเออส่วนหน้าเท้าเนี่ยด้วยความที่มันเป็นผ้าแล้วมันก็รัดๆตึงๆหน่อย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการที่แบบใส่เข้าไปแล้วจะรู้สึกสบาย เพราะทีแรกๆมันจะแน่นอยู่นิดนึงจะรู้สึกแน่นอยู่นิดนึงนะแต่ของผมเนี่ยส่วนตัวเท้าขวาเนี่ยจะหน้ากว้าง แต่ว่าใส่เข้าไปแป๊บเดียวก็คลายตัวนะครับแป๊บเดียวก็รู้สึกโอเคละคลายเชือกคลายอะไรสักหน่อยก็ลงตัวได้ดี ผมใส่นะครับ เก้าจุดห้า นะครับ ก็จะเป็นไซส์เท่าๆนี้กับทุกๆคู่เลยในช่วงนี้ สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ โอ้โห ก็นะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะ outsole outsole เนี่ยก็ โอ้โห รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะที่ผ่านมาคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าไอ้ตรงปุ่มเนี่ย ตรงปุ่มตรงกลางเนี่ย รุ่นก่อนๆนี้จะไม่นูนนะ แต่รุ่นนี้จะนูนออกมา รุ่นนี้จะนูนออกมาแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่นูนนะ แบนๆนะ รุ่นสาม แต่รุ่นสี่เนี่ยเป็นนูนๆออกมา ไหนลองดูรุ่นสอง รุ่นสองก็แบนๆเหมือนกัน แล้วก็รุ่นหนึ่งก็แบนเหมือนกัน แสดงว่าพอมารุ่นสี่เนี่ยมันนูนนะ มันนูนออกมา ตรงกลางตรงนี้มันนูนออกมา มอบ มอบ ไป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  โอ้โหฮะ นายขจรมากรนใส่กล้องนะครับ เจ้าบีเกิลอ้วนตัวนี้ไปเลยนะ เออ เดี๋ยวพอเสียงมันไม่ดี เรามาสรุปข้อดีกันดีกว่านะครับ ข้อดีก็คือสรุปว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงมาก ใส่เข้าไปเนี่ยมันมั่นคง มันมั่นคง อ่ะ ไม่ลุกลิกลุกลิกละนะครับ ค่อนข้างมั่นคง ซึ่งรุ่นก่อนๆเนี่ยก็มีเรื่องของความมั่นคงมาคุยกันอยู่ แต่รุ่นนี้ผมรู้สึกว่ามั่นคงดีมาก ส่วน upper เนี่ยยอดเยี่ยมนะครับ ใส่สบาย ตัว midsole สำหรับผมเนี่ยแข็งขึ้นครับ มัน มันต้องวิ่งเร็วขึ้น มันต้องวิ่งเร็วขึ้นครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเวลาใส่เท้าเข้าไปเนี่ย อย่างรุ่นสามเนี่ยเราใส่เท้าเข้าไปใช่ไหม เราจะรู้สึกหนาครับ เราจะรู้สึกค่อนข้างหนา แล้วก็พอมันหนาปุ๊บมันนุ่มนิดนึง รู้สึกว่ามันโอเค แต่รุ่นนี้เนี่ยพอใส่เท้าเข้าไปเนี่ย ความรู้สึกคือมันลงไปลึกมาก เท้ามันลงไปลึกหน่อย คือมันนุ่มนะ นุ่มจนลงไปรู้สึกถึงพื้น พอมัน พอมันลงไปถึงพื้นปุ๊บอะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันแข็ง เพราะว่าเราสัมผัสได้ถึงแรงกระแทกจากพื้น ไม่รู้ผมพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย คือไอ้ตัวเนี้ยใส่เท้าลงไปอ่ะ มันยังเหยียบอยู่บนโฟม มันนุ่มเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ลงถึงพื้น แต่ตัวเนี้ยใส่เท้าลงไปอ่ะ มันลง มันนุ่ม มันก็เลยลงไป ยุบลงไป มันถึงพื้น มันความรู้สึกถึงพื้น มันก็เลยรู้สึกแบบแข็งกระด้าง ก็เลยทำให้รู้สึกว่า แข็งว่า เออ ความรู้สึกกลายเป็นแบบนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ชอบเลยก็จะบอกว่ามัน มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ คือปกติโอ้ Novablast ออกมานี้ทุกคนต้องแบบ เฮ้ย โอ้โห แจ๋วแจ๋วว่ะ คือมันต้องเปรี้ยงปร้างอะ รอบนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ มันไม่เด้งเท่ารุ่น สาม รุ่นนี้จะเด้งกว่า คือนุ่มก็นุ่มเด้งก็เด้งคนละเรื่องกันนะ อันนี้เหยียบลงไปมันนุ่มอยู่ พอเหยียบลงไปปุ๊บใช่ไหมมันด้วยความยังไม่ถึงพื้นด้วย แล้วก็มันก็เด้งหน่อย เพราะฉะนั้นมันก็วิ่งสบาย แต่ตัวนี้เนี่ย พอเหยียบลงไปมันนุ่ม นุ่มแต่มันไม่ไม่เด้งเท่า พอมันไม่เด้งเท่าความรู้สึกถึงพื้นอีก มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เด้งนะครับ พอมันไม่เด้ง มันไปได้ความรู้สึกของพื้นที่แข็งเยอะ มันก็เหนื่อยครับ พอมันเหนื่อยปุ๊บจะให้ทำไง ผมสรุปเลยว่าผมอะวิ่ง easy วิ่ง recovery วิ่งสบายๆด้วยรุ่น สี่ เนี่ย ไม่แจ๋ว ไม่แจ๋วเหมือนรุ่น สาม รุ่น สอง รุ่น หนึ่ง ที่ผ่านมา พวกนั้นอาจจะวิ่ง easy วิ่ง recovery ได้ดี แต่พอมารุ่นนี้ กลายเป็นต้องวิ่งแบบ tempo รอบขาเว้ย เพราะว่ามันมันถึงพื้นไง พอมันถึงพื้นเราก็เลยรีบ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 เพื่อเพื่อให้มันสบายตัวที่สุดนะเพื่อให้เราวิ่งได้ดีที่สุดใช่ไหมเราเลยได้ปรับ เพราะว่ามันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าอะไร energy return ของมันน่ะ เออ มัน พวกนี้มันชัดกว่า เอ้า มันเด้งอ่ะ มันเด้ง มันเด้ง มันมันเด้ง แต่ตัวนี้มันรู้สึกว่ามันลงไปแล้วหมดก่อน ชึบ สรุปคือแบบไหน สรุปคือ Nova Blast รุ่น สี่สำหรับผมเนี่ย คงจะไม่ได้เอาไว้วิ่ง Recovery วิ่ง Easy Run เหมือนรุ่น สาม รุ่น สอง รุ่น หนึ่ง ที่ผ่านมา เพราะผมรู้สึกว่ามันกลายเป็น Speed Trainer มันกลายเป็นรองเท้าสำหรับวิ่ง tempo รอบขาเยอะๆ ด้วยความที่มันไม่ ด้วยความที่มันลงไปแล้วมันรู้สึกถึงพื้นนี่แหละ มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบแข็งสักหน่อย เอาละครับ และนั่นก็คือรีวิวเจ้าตัว Nova Blast สี่ นะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไง มีไอเดียยังไงแชร์กันมาได้สบายๆเลยนะครับ เอาไว้เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับ เจอกันพวกเราอีกที่ Where to Run นะครับ ผมอาจจะหายไปบ่อยนะช่วงนี้ขอโทษจริงๆนะครับ เอาไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ